ปรากฏการณ์ที่เรากำลังจะเจอก็คือปรากฏการณ์ราหู ดาวราหูในโหราศาสตร์ มีราหูอมพระอาทิตย์ และก็ราหูอมพระจันทร์ในเดือนเดียวกันเลย
อมทั้งพระจันทร์เลยอาจารย์
ในเดือนเดียวกันแต่คนละเวลาคนละช่วงเวลา
แต่ภายในเดือนตุลา
ภายในเดือนเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ตรงนี้แหละที่เป็นปรากฏการณ์ของนักวิชาโหราศาสตร์ให้ความสำคัญ
โอ้โห
จากปรากฏการณ์อันนี้มันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ มีปัญหากับผู้หญิง
ราหูย้ายเคลื่อนนี่ใช่ไหมธาตุน้ำเนี่ยนะ
ราหูย้ายราหูเนี่ยรอบเนี่ยจะมีปัญหากับผู้หญิงทั้งอายุน้อยและก็อายุมาก รวมถึง คนที่ทำธุรกรรมหรือธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทาง เราในฐานะที่อยู่กับมันตระสยามเนี่ยปรากฏการณ์เนี่ย เราต้องเอามาให้ได้เปรียบที่สุด คุณต้องไปทำณสถานที่บ้านคุณเอง เพื่อให้บ้านคุณ
สถานที่จริง
ต้องสถานที่เอง
สถานที่จริงด้วยใช่ไหม
ต้องเป็นของเองเลยเพื่อให้บ้านคุณเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยจากราหู จริงๆแล้วเนี่ยเทปวันเนี้ย มันกำลังจะมีปรากฏการณ์หนึ่ง ซึ่งนักดาราศาสตร์ การนักโหราศาสตร์เขา
อืม
ต้องบอกอย่างนี้นักดาราศาสตร์เป็นผู้ที่เฝ้าปรากฏการณ์ตางๆที่เกี่ยวกับดวงดาว
ดวงดาว่ ดวงดาว
อืม
นักดาราศาสตร์
ครับ
ค่ะ
นักโหราศาสตร์ก็เหมือนกันก็เฝ้าปรากฏการณ์ทุกอย่างที่เกี่ยวกับดวงดาว
ดวงดาว
แต่เป็นดวงดาวกันสองระบบ
อืม
อ๋อ
นักดาราศาสตร์เนี่ยเฝ้าดวงดาวจริงบนท้องฟ้า
ดวงดาวจริงๆใช่ไหมอาจารย์อ่าอ่า
ดวงดาวจริงๆบนท้องฟ้า แต่นักโหราศาสตร์เนี่ยเฝ้าดวงดาวกระดาษ
ดวงดาวกระดาษ
ดวงที่อยู่ในรูปลักษณ์ของดวงกระดาษ
ดวงกระดาษ
ที่มีการตีเป็นผังเป็นนู่นเป็นนี่เป็นการแบ่งตีโกนแบ่งตียางนวางจักรสารพัดตามแต่ใครจะเรียนไปแบบไหน
อ่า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  อืม
คนเรียนแบบสุริยะสิทธาก็ไปแบบนึงคนเรียนนวางจักรก็ไปแบบนึงอะไรเงี้ยแล้วแต่ทุกคนเรียนแต่ทุกคนเนี่ยเอาดาวมาย่อให้อยู่ในกระดาษเพื่อให้มองเห็นได้ด้วยตา
อืม ง่ายง่ายอืมอืม
อืม
ตลอดเวลาแล้วก็ตีไปเป็นดวงเมืองดวงต่างๆดวงเมืองดวงตัวเองดวงชะตาสถานที่เพื่อ
ครับ
ง่ายกับการทำนาย
ง่ายอืมอืมครับ
คราวนี้การที่มันจะเป็นกระดาษเนี่ยต้นกำเนิดคือมันดาวจริงบนท้องฟ้า
อืม
แต่ทุกคนเนี่ยหลายๆคนไม่ใช่ทุกคนหลายๆคนนักโหราศาสตร์หลายๆคนวันนี้ ไม่สามารถดูดาวจริงบนท้องฟ้าได้ไม่มีความรู้ในเรื่องการดูดาวจริงบนท้องฟ้า แต่เข้าใจปรากฏการณ์การเคลื่อนย้ายของดวงดาวตามปฏิทินที่มีให้อยู่
อืม
ที่มีแต่ละคนมีกันอยู่
ครับ
แต่ด้วยการที่ดาวจริงบนท้องฟ้ากับปฏิทินเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยมันไม่แบ่งกัน
ไม่แมทอืม
ก็คือมันไม่ตรงกัน
อืมอืม
ถ้าใครใช้เนี่ยจะรู้เลยว่ามันไม่ตรงกัน รวมถึงเหตุผลที่มันไม่ตรงกันเนี่ยมีอยู่2ประเด็นใหญ่ๆประเด็นแรกคือในดาวกระดาษเนี่ยมันจะมีระวิที่
ครับ
เว้นวรรคเอาไว้ แต่พอไปถึงช่วงเวลาหนึ่งมันต้องขยับเดินหน้า แต่อันนี้ก็ไม่ได้มีการปรับคือมันต้องมีการปรับปฏิทินอยู่ตลอดเวลา อันนี้คืออย่างหนึ่งอย่างที่หนึ่ง อันนี้คือแก้ไขง่าย อย่างที่สองที่แม่งแก้ไขยากก็คือ พื้นฐานความเชื่อของวิชาโหราศาสตร์มาจากต่างกัน
ต่างกัน
เช่นโหราศาสตร์ฉบับรามันฉบับมอญ
มอนอืม
ก็จะใช้ปฏิทินแบบหนึ่ง
อืมอืมอืม
อืม
ฉบับลาวก็จะใช้ปฏิทินแบบหนึ่ง
ฉบับหนึ่ง อืม
ฉบับเมืองล้านนาก็จะใช้แบบหนึ่ง
อืม
ฉบับสากลแบบไทยสุริยะก็จะใช้แบบหนึ่ง
อืม
คือเริ่มต้นของการคำนวณไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันอืม
อันเนี้ยมันก็เลยทำให้การคำนวณเนี่ยคลาดเคลื่อนอยู่ตลอดเวลา
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเลยจะมาพูดถึงในเรื่องของ ปรากฏการณ์ต่างๆที่กำลังจะเกิดขึ้น ในเดือนหน้าก็คือเดือนตุลาคม
ตุลาอืม
ก็คือเดือนนี้แหละอันนี้มันเป็นเทป
เดี๋ยวเนี่ยแหละ อ่าอ่า
เราอัดเทปนะก็คือในเดือนตุลาคม
อืม
ในเดือนตุลาคมเนี่ยจะมีปรากฏการณ์ใหญ่ๆใหญ่ๆระดับประเทศระดับโลกเพราะทั่วโลกครับเปลี่ยนถ้าอยู่ในซีกเดียวกันมันเปลี่ยนหมด
ครับ อืม อืม อืม
ในซีกโซนเอเชียเนี่ยมันเปลี่ยนหมดมันโยกย้ายหมดตามเส้นระวิของมัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย ปรากฏการณ์ที่เรากำลังจะเจอก็คือปรากฏการณ์ราหู ดาวราหูในโหราศาสตร์ มีการย้ายราศี
ราหู
อืม
ราหูมีการย้ายราศี
ย้ายราศีโอ
ราหูยายา
้
ย้ายราศีเข้าสู่ ราศีธาตุน้ำราศีมีนธาตุน้ำ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในวิชาโหราศาสตร์เนี่ย ปกติแค่ย้ายมาก็ถือว่าหนัก
อืม
แต่ในเดือนนี้เดือนตุลาคม 2566 มีปรากฏการณ์ธรรมชาติทางดาราศาสตร์ที่สอดคล้องกัน
อืม อืม
กับดาวกระดาษก็คือ มีราหูอมพระอาทิตย์ และก็ราหูอมพระจันทร์ในเดือนเดียวกันเลย
โอ้โห
อมทั้งพระจันทร์เลยอาจารย์
ในเดือนเดียวกันแต่คนละเวลาคนละช่วงเวลา
โอ้โห แต่ภายในเดือนตุลา
ภายในเดือนเดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์ตรงนี้แหละที่เป็นปรากฏการณ์ของนักวิชาโหราศาสตร์ให้ความสำคัญ
โอ้โห
แต่ในนักดาราศาสตร์เขาเฉยๆเพราะว่าในดาราศาสตร์เนี่ยเขาไม่ได้สนใจโหราศาสตร์
ดาราศาสตร์เฉยๆ ดูดาวดวงฟ้า เขาดูดวง
เขาสนใจแค่ดาวจริง
ดาวจริง
เพราะเขาไม่ได้สนใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นในเรื่องของการทำนาย
อ่าอ่า
แต่วิชาโหราศาสตร์เนี่ย เอาหลักที่ดาวเกิดเนี่ยมาเป็นตัวในการทำนายเพราะฉะนั้นเนี่ยความต้องการของทั้งสองข้างจะแตกต่างกัน เพราะฉะนั้นแต่เราสายมู
อืม
และเรามีความเชื่อในเรื่องของจิตวิญญาณในเรื่องของโหราศาสตร์
เราต้องโหราศาสตร์อืม อืม
และเรายังเข้าใจในเรื่องของดาราศาสตร์เนี่ย จากปรากฏการณ์อันเนี้ยมันจะเป็นปรากฏการณ์ที่ มีปัญหากับผู้หญิง
ราหูย้ายเคลื่อนนี่ใช่ไหมธาตุน้ำเนี่ยนะอ่าอ่า
ราหูย้ายราศีเนี่ยรอบเนี่ย จะมีปัญหากับผู้หญิงทั้งอายุน้อยแล้วก็อายุมาก
นี่ปัญหาของผู้หญิงเลยอ่า
อายุน้อยแล้วก็อายุมาก
อ่าทั้งน้อยทั้งมาก
แล้วก็รวมถึง คนที่ทำธุรกรรมหรือธุรกิจเกี่ยวกับการเดินทางทั้งหมด
การเดินทาง
การเดินทางเพราะว่าในวิชาโหราศาสตร์เนี่ย จักรราศีมีนเนี่ย เป็นตำแหน่งเท้า
เท้าก็เดิน
เป็นตำแหน่งเท้าของตัว
การเดินทาง
การเดินทาง
คนถ้าแบ่งตัวคนเป็นส่วน24 ส่วน
อ่า อ่า
ในจักรราศีมีนเนี่ยเป็นตำแหน่งของเท้า
อืม
หมายถึงการเดินทางหมายถึงอวัยวะทางเท้าเป็นเท้าของอวัยวะของคน
เดินทาง อืมการเดินทางอืม
อะไรแบบนี้หรืออาจจะมองอีกมุมหนึ่งคือเป็นรากฐานแห่งการเริ่มต้นอะไรอย่างนี้
อ๋อ มองได้สองอย่างอ่าอ่า
มันมองได้หลายมุมแล้วแต่ว่าเราจะมันไปอยู่กับดาวอะไร
อ่า อ่าอ่าอ่า
ในราศีนั้นๆ
อ่าอ่า
แต่ในที่นี้เราพูดถึงพื้นฐานดาวราศีมีนก่อน
ราศีมีน
อืมอืม
จักรราศีมีนก่อนว่า มันเป็นพื้นฐานของพลังงานธาตุน้ำมันมีพลังงานธาตุน้ำโบราณเนี่ยเขาก็วาดรูปสัญลักษณ์ไว้เป็นรูปปลาสอง
อืม
ป่า
ตัว
ปลาสองตัวอ๋อราศีมีนใช่
เป็นปลาสองตัว
ฮ่า
ไหม
ใช่
ฮ่าฮ่า
อ่าอ่า
ราศีมีนเป็นปลาสองตัว
อ่า
ภาพที่เก่าที่สุดในปฏิทินโบราณเนี่ยเป็นรูปปลาสองตัว
อืม
บนล่างหันหัวไปคนละทาง
อืม อืม
อ่า
ก็คือข้างบนรู้สึกจะหันหัวทางนี้ไหม
อืม ไอ้ตัวนี้ก็หันไป
ข้างล่างหันแบบนี้ข้างบนหันแบบนี้ไอตัวแม่หันแบบนี้ไอตัวลูกหันแบบนี้
อ่า อ่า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 
แล้วที่ปากเนี่ยมีสร้อยของดาว
เข้า
จริงบนฟ้าเนี่ย
คาบกัน
คาบทั้งสองตัวคาบกันดาวดวงนี้ขึ้นอยู่บนท้องฟ้าก็คือจะเอาสร้อยของดาวเนี่ยมาวาดเป็นรูปลักษณ์
ทั้งสองตัวอ่า อ่า
ที่มันอยู่ในเส้นของปลาเนี่ย ในคัมภีร์ โบราณ ดั้งเดิมของมันเลยในเรื่องของดาราศาสตร์ คือมันอยู่บนเส้นวงแหวนของน้ำมันอยู่บนเส้นวงแหวนของน้ำของกลุ่มดาวเนี่ยมันจะมีเส้นวงแหวนของน้ำอันนี้คือพื้นฐานเริ่มต้นของวิชาฮวงจุ้ยนะ
เส้นวงแหวน ครับ
ชั้นสูงสุด
ครับ
อันนี้คือเราเอาวิชาฮวงจุ้ยสูงสุดมาอธิบายให้คนปัจจุบันเข้าใจ
อืม
ถ้าคุณเข้าใจถ้าคุณไม่เข้าใจก็ฟังเฉยๆคือฮวงกับจุ้ยลมกับน้ำเนี่ย
อืม ระบบน้ำอืม
พลังงานน้ำบนท้องฟ้าเนี่ยมันที่อยู่นอกโลกมันจะมีสายอยู่เส้นหนึ่ง
อืม
การหมุนของมันเนี่ยเหมือนกันเลยกับแม่น้ำไนล์
แม่น้ำไนล์
ในอียิปต์
อียิปต์
เหมือนกันเลยทิศทางจะคล้ายๆกัน
ทิศทางเดินของน้ำอ๋อ
ใช่ ท้ายๆคล้ายๆกัน เราก็เลยเห็นว่าพื้นฐานของวิชาโหราศาสตร์ดาราศาสตร์ทั้งหมด มันเริ่มต้นจากพีระมิดในอียิปต์มาเป็นหลัก
อืม
เพราะว่าเขายึดจากพื้นฐานนี่แหละเอามาใช้
อืม อืม
รวมถึงในวิชา โหราศาสตร์จีนที่เรียกว่าโป๊หยีเนี่ย อันนี้มันเป็นพื้นฐานของธาตุน้ำพลังงานการเดินของน้ำวิชาการดูพลังงานจุ้ยบนใต้น้ำทั้งหมดใต้ดินทั้งหมด
ครับ
ไอ้ดาวมีนเนี่ยมันอยู่ในทิศทางของกระแสเส้นนี้ มันคือ
อืม
สัญลักษณ์ของปลาตัวแม่เนี่ยคือน้ำจริง
อืม น้ำจริงอ่า
ที่เห็นด้วยตา
ครับ
สัญลักษณ์ของปลาตัวลูกคือน้ำจริง
ไม่จริง
ที่มองไม่เห็นด้วยตา
ที่มองไม่เห็นด้วยตาอ่า
ก็คือน้ำบนดินกับน้ำใต้ดิน
อ่า
ซึ่งมันจะวิ่งสวนกัน
อ่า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 
เขาพูดเป็นนัยยะสำคัญว่ามันวิ่งสวนกัน ก็เปรียบเสมือนว่าน้ำบนดินเนี่ย น้ำบนดินเราเนี่ย
จะไปอยู่ใต้ดิน
ไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำ
ลงสีต่ำ
แต่น้ำใต้ดินเนี่ย
จะดันขึ้น
ไหลทวนเข็มนาฬิกา
ขึ้นมา
ไหลทวนเข็มนาฬิกาเหมือนลาวาแมกมาที่อยู่ใต้ดิน
ที่มันจะระเบิดขึ้นมา
แมกมาเนี่ยลาวาเนี่ยมันหมุนทวนเข็มนาฬิกา
มันดัน อ่าเพื่อดันขึ้นมา
ไม่เป็นตัวขับเคลื่อนโลกให้หมุนได้
อ๋อมันจะ อ๋อให้โลกมันหมุนรอบตัวเองคือ
ใช่เขาเขียนไว้เป็น keyword แต่ใครอาจจะไม่รู้
อืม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 
เพราะในการเป็นกลุ่มนี่แหละมันละ ดาวดินในวิชาโหราศาสตร์มันของโหราศาสตร์จีนมันเลยเป็นการจุดเริ่มต้น
อืมอืม
กลับสู่ดินคืนสู่ดินเราพูดง่ายๆ
อ่าที่อาจารย์พูดถึงเสมอ
นี่คือเคสของวิชาชั้นสูงของวิชา ปัวหยี่จีน
อืม
หรือวิชาโหราศาสตร์กับดวงดาวของจีน
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าปรากฏการณ์ดาว อันเนี้ยในโหราศาสตร์จีนเนี่ยเขาเชื่อว่า มันเป็นการเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ของพลังงาน
ครับ อืม
คราวนี้เราพูดมาตั้งแต่ต้นปีเสมอว่าปีเนี้ยมันจะเป็นปีที่พลังงานตั้งต้นนับหนึ่งใหม่
อืมทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมด
ก็เกิดจากการที่เราดูล่วงหน้ามาแบบนี้แหละว่า
อ่า
มันจะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นบนท้องฟ้า
อืม อืม
แล้วมันก็จะเกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นในปฏิทิน
อืม
ซึ่งมันจะเกิดปรากฏการณ์จริงกับพลังงานที่มันเกิดขึ้นในลักษณะนี้ ถ้าในหลักวิชา ปัวหยี่หรือในวิชาเหมาซานเนี่ย ก็จะทำตามที่ทำกันมาทั้งหมดตั้งแต่สามวิญญาณจิตเจ็ดวิญญาณกายตะเกียงอะไรทั้งหลายเนี่ย
จุดตะเกียงอ่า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 
ที่เราจุดมาเพื่อระหวังพุทธคุณหรือหวังความเชื่อในเรื่องของการเริ่มต้น
อืมเริ่มต้นใหม่ๆอ่าอ่า
ที่กลับมาแบบรุนแรง นะ ส่วน ในเรื่องของพลังงานนะเทปเนี้ยณช่วงเวลานี้ก็คือมันมีสุริยันกับจันทรา
ใช่
ก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์
ที่ราหูมันจะอมมานั้น
ผนวกกับว่าเราเนี่ยอยู่ในประเทศไทย
อืม
ประเทศไทยเนี่ยผังเมืองกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยตั้งอยู่บนเส้นของราหูเป๊ะๆเส้นราหูเป๊ะๆเลยโดยการวางผังเมืองตามโบราณ
ตั้งอยู่เส้นราหูเลยใช่ไหม อืม
ใช้พลังงานของราหู 100%
อืม
และสิ่งที่เรากำลังจะพูดณต่อไปเนี่ยเป็นปรากฏการณ์ความเป็นด้านความเชื่อของวิชาไสยศาสตร์
ครับ
กับโบราณ คือในคัมภีร์โบราณที่เราเรียนมาจากอาจารย์ว่าด้วยเรื่องพราหมณ์
ครับ
ว่าด้วยเรื่องการสร้างโลกว่าด้วยเรื่องการสร้างโลก
อืม
เขาเชื่อว่าโลกเนี่ยเกิดขึ้นมาเนี่ย ก่อนที่โลกจะเกิดขึ้นมาในสมัยก่อนมีผู้เป็นใหญ่ก็คือมหาฤาษีกาลยโกฏ
กัลยาโกฏ
ท่านเป็นผู้ที่เล็งฌานแล้วมองเห็นไปในการเบื้องหน้าว่า มนุษย์ต่อไปเนี่ยจะอยู่ภายใต้อิทธิพลของกาลเวลา
อืม
โดยมีสุริยันกับจันทราเป็นตัวกำหนดก็คือพระอาทิตย์กับพระจันทร์
พระอาทิตย์กับพระจันทร์อืม
เป็นตัวกำหนดเวลาเห็นไหม
เวลาอ่ะต้องมา
ทุกสรรพสิ่งที่มีชีวิตเนี่ยอยู่ภายใต้กฎของเวลาทั้งหมด
ใช่
โดยมีสุริยันและจันทรากลางวันและกลางคืนเป็นตัวกำหนดเวลา
จันทรา เวลาถูกต้อง
นี่คือที่เขาพูดไว้ในคัมภีร์โบราณ
อ่าอ่า
เกือบ 6,000 ปีนะ
คือ6,000 ปีที่แล้ว
เขาพูดเอาไว้เกือบ 6,000 ปี แล้วก็พอมาถึงในยุคปัจจุบันที่วิทยาศาสตร์เฟื่องฟูเนี่ยทุกคนรู้เลยว่าเวลาเกิดมาจากพระอาทิตย์กับพระจันทร์
อืม อืม
ที่เกิดกลางวันกลางคืนและเป็นตัวนับของเวลา
อืมอืมอืม
ท่านมหาฤาษีเนี่ยท่านก็เล็งฌานไปว่า สรรพสิ่งในโลกจะอยู่ภายใต้กฎของสุริยันและจันทราแต่ มีพญาอสุรินที่เรียกว่าราหูเนี่ย
อืม
เป็นผู้ที่มีฤทธิ์สามารถ ไล่กลืนกินบั่นทอนพลังงานของกาลเวลาคือพระจันทร์กับพระอาทิตย์ได้
คือ คืออมพระอาทิตย์พระจันทร์ได้
พระองค์พระอาทิตย์กับพระจันทร์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวราหูเมื่อเกิดขึ้นมาเนี่ย ทางฝั่งโหราศาสตร์
ครับ
ก็จะบอกว่าเกี่ยวกับเรื่องของการให้คุณให้โทษ
อ่า
อย่างรุนแรง
อ่า
ถ้าราหูให้คุณ
ก็ดีเลย
ก็ดีเลยก็คือคนกำลังก็เปรียบเสมือนว่าคำว่าราหูให้คุณ
ถ้าให้โทษ
คนที่กำลังจะรุ่งโรจน์ขึ้นไปเนี่ย ยิ่งเวลาไม่มีสะดุดติดขัด
ปี๊ดเลย อ่าสบายเออยิ่งปี๊ดเลย
ไหลลื่น คนก็ขึ้นปี๊ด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 
ปี๊ดอ่าอ่า
ใช่
ไป
อ่าอ่า
ถ้ามันจะสะดุดติดขัดโดนราหูไปแดกเข้า
เออ
มันก็เกิดการชะงัก
เออ
มันก็หยุดทำให้ดวงตก
อ่า อ่า
ดวงไม่ดี
อ่าอ่า
อันนี้คือราหูไม่ไปยุ่งกับคุณในขณะที่คุณดวงดี
อ่า
คุณก็พุ่งปี๊ดเลย
ครับ
ส่วน ไอ้จังหวะที่โดนราหูแดกอยู่นี่แหละ
อ่าให้โทษแล้ว
ราหูกินนี่แหละ แล้วตกดวงตกเนี่ยก็ถือว่าราหูเข้า
อ่าเข้าเข้า
ก็เลยกลายเป็นเรื่องซวย
สวย
แต่ทั้งหมดทั้งสิ้นถ้าราหูให้คุณ
จะดีมาก
จะดีมากในวิชาโหราศาสตร์เขาพูดไว้อย่างนั้นเลย
จะดีมาก อ่าจะดีมาก
ว่าจะดีมากด้วยจุดนี้แหละ บุรพาจารย์ในสมัยอดีตเขาถึงออกกฎขึ้นมาว่าวันที่เกิดคลาดวันที่เกิดคลาดก็คือวันที่ราหูอมพระจันทร์อมพระอาทิตย์เนี่ย
ราหู อ่าอ่า
ห้ามทำการมงคล
อืม
เพราะถือว่าพลังแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์เนี่ยไม่สมบูรณ์
อ๋อ ไม่มีไม่สมบูรณ์อืม
เขาเลยห้ามทำการมงคล
อ่าเคยได้ยินอยู่
แต่พอมาณความเชื่อในภายหลังปัจจุบันนี้ มึงอมยังไงกูก็ไม่สนนะกูทำให้มึงดวงดีให้ได้
คุณทำเออใช่ใช่ใช่
ก็คือทำให้เกิดความดวงดีกับเราให้ได้
อ่าใช่
อันนี้ก็ว่ากันเรื่อยเปื่อยไป
อืม
ของการ เกิดในเรื่องของความเชื่อ แต่สมัยก่อนเนี่ย การเกิด ปรากฏการณ์ราหูเนี่ยเป็นอะไรที่มันยิ่งใหญ่มาก
อืม
กษัตริย์ระดับกษัตริย์นี่ยังอยากเห็นอยากดูในตอนที่ว่ากอเห็นไหม
อืม อืมอืม
ในหลวงรัชกาลที่สี่
ชี้สี่
ท่านยังเสด็จไปดู
ใช่ใช่ใช่
แต่หลังมาจากนั้นท่านก็เสียสวรรคต
ใช่
จากการที่ว่าท่านเป็นไข้ป่า
ใช่พี่ไปดูดาวมา
เพราะว่าท่านต้องไปถางป่าเพื่อทำพระพาในการดู
อ่า อ่าเพื่อดูดวงดาว
ในความเชื่อ
ใช่ครับ
ของโลกปัจจุบัน
อืม
แต่ในความเชื่อของแนวไสยศาสตร์คือท่านได้ถูกเงาของราหู
ให้โทษ
ก็คือได้ถูกเงาของราหูให้โทษ
อืม
เพราะอันนั้นคือกินเต็มดวงด้วย
จีนเตรียมดวงด้วย
อืม
กินเต็มดวงด้วยก็เลยกลายเป็นปรากฏการณ์ที่ หาคำตอบไม่ได้แล้วแต่ความเชื่อแล้วกัน
ไม่ได้ นั่นคือความเชื่ออืม
คราวนี้เราในฐานะที่อยู่กับมันตสยามเนี่ยปรากฏการณ์เนี่ย เราต้องเอามาให้ได้เปรียบที่สุด
เราไม่ได้นะคุณ
ใช่
เราต้องเอาให้ได้เปรียบที่สุด
อ่า อ่า
ด้วยการที่ทุกคนต้องทำเอง
ต้องทำเองเอาละครับ
ที่บอกอะที่เขาบอกแต่เริ่มต้นว่าทุกคนต้องทำเองเพราะเราทำให้ไม่ได้เพราะว่า
เออ อาจารย์ทำให้ไม่ได้นะ
มันเป็นเรื่องเฉพาะตัวของใครของมันด้วยหลักถามว่าทำไมเราถึงทำให้ไม่ได้
อ่า
เพราะในหลักความจริงของการทำเนี่ย คือหนึ่ง คุณจะต้องเอาไปทำเองเพราะว่ามันเป็นดวงของเราเอง
อืม
อืม
สองคุณต้องไปทำณสถานที่บ้านคุณเองเพื่อให้บ้านคุณ
สถานที่จริง
ต้องสถานที่เอง
สถานที่จริงด้วยใช่ไหม
ต้องเป็นของเองเลยเพื่อให้บ้านคุณเนี่ยอยู่รอดปลอดภัยจากราหู
อืม
และให้ราหูให้คุณ
อืม
อืม
ให้ได้
อืมอืม
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถอาจารย์แขกไม่สามารถทำให้ทุกคนได้เพราะมันเป็นเรื่องของว่าด้วยเรื่องกฎของชัยภูมิบ้านใครบ้านมัน ไอ้ดวงอ่ะไม่ใช่ปัญหาเราทำให้ได้
อ่าอ่า
แต่พอมันว่าด้วยเรื่องชัยภูมิเนี่ยมันเป็นชัยภูมิบ้านใครบ้านมันเนี่ย มันเลยต้องไปทำกันเอาเอง
ครับ
มันเลยต้องไปทำกันเอาเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยใน เทปเนี่ย เราก็ จะแนะนำสมาชิกคนที่เชื่อในรายการมันตระสยามว่า ในปรากฏการณ์เนี่ยที่ราหูย้ายราศีแล้วเกิดปรากฏการณ์ ราหูอมพระอาทิตย์
อืม
กับราหูอมพระจันทร์
อืม
นี่คิดดูเลยขนาดรถพยาบาลยังมาส่ง โอ้ยว่าคนที่จะดวงซวยเลยว่ะ
<laughs>
จะได้ยินเข้ามาใช่ไหม จะตัดหรือไม่ตัดไม่ตัดแล้วแต่มึงแล้วกัน
อืม
ในคนที่เชื่อในรายการมันตระสยามเนี่ยปรากฏการณ์เนี่ย สิ่งที่เราแนะนำ ตามหลักความเชื่อและใช้ได้จริงเนี่ย เราแนะนำว่าให้คุณเอากระดาษสุริยันจันทรา
อืม
ในวิชาจตุคามศาสตร์ของเราเนี่ย
อืม
ไปทำพิธีเผา
เผา
ไปทำพิธีเผาด้วยตัวคุณเอง ด้วยตัวคุณเอง
อืม
ที่บ้าน
อืม
ที่บ้านที่ร้านที่บริษัท
อืม อืม
ต้องทำทุกอย่างที่ด้วยตัวเองทั้งหมดด้วยตัวคุณเองเลยนะในช่วงที่วันที่เกิดราหูไม่จำเป็นต้องวันที่ตอนจังหวะมันอม
ตัวเองอืม
เราแนะนำว่าเช้ามาก็ทำเลยถ้าเป็นราหูอมพระอาทิตย์
อ๋อ คือเดี๋ยวอาจารย์จะบอกวันให้ใช่ไหม
จะบอกวันให้เดี๋ยวเราจะบอกวันให้เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ให้ดูนี่กระดาษเนี่ย
เดี๋ยวอาจารย์จะบอกวันให้อ่า
กระดาษ ดูก็คือกระดาษนี้เลย กระดาษสุริยันจันทรา ในวิชาจตุคามศาสตร์กับมันตสยามข้างล่างมีมันตสยามเห็นไหม
ครับอืม
มันตสยาม คือใครอยากจะได้อะไรเนี่ย เขียนลงไปในด้านหน้านี่เลย เขียนลงไปในด้านหน้า
ต้องเขียนช่องว่างป่ะอาจารย์หรือเขียนทับได้เลย
ได้หมดเขียนได้หมดเลยเขียนได้หมดเลยเขียนได้หมด
อ๋อเขียนได้หมดเลยอ๋อ
เขียนได้หมด วันที่เราแนะนำก็คือครั้งวันที่หนึ่งก่อน ครั้งที่หนึ่งก็คือมันจะเกิดราหูอมพระอาทิตย์
อ๋อวันที่หนึ่งครั้งที่หนึ่ง อ่า
ในวันที่14ตุลา
คือต้องไปเผาวันที่14ก่อน
วันที่14ตุลาก็คือใครที่ดูแล้วเนี่ยคุณเช่าบูชาไปเลย
เผาวันที่14
แล้วก็เผาวันที่
อยากได้เขียน
14 ใน
แต่
ชื่อ
เวลา6 โมงเช้าถึง10 โมงไม่เกิน
6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า
6 โมงเช้าถึง 10 โมงเช้า
ไม่เกิน
ไม่เกินนี้โอเค
ไม่เกินนี้ เผาหน้าบ้านไม่ต้องไหว้อะไรทั้งนั้น
เผาเลย
เผาก็คือเขียนให้เรียบร้อยแล้วก็เผา
อ่า ชื่อวันเดือนปีเกิดอย่างนี้เลยอาจารย์
ใช่ชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและสิ่งที่อยากได้
อ่า
ขอให้พญาราหูที่อมพระอาทิตย์
อ่า
ส่งผลดีกับข้าพเจ้าในเรื่องงานเรื่องเงินเรื่องความรักเรื่องอะไรขอไปเลย
อ่าขอเลย
แล้วก็เผา
เผา
แผ่นใครแผ่นมัน
แผ่นใครแผ่นมันแผ่นละหนึ่งคนนะ
อ๋อไม่สามารถคุมทางบ้านใช่ไหมอ่าโอเคโอเค
ไม่สามารถเขียนได้ทั้งบ้านเขียนได้แค่แผ่นละหนึ่งคน
แผ่นหนึ่งแผ่นต่อหนึ่งคน
เพราะว่าในดวงเนี่ยมันไม่สามารถไปทับลัคนาดวงเกิดได้ในทุกๆคน
อ่า
อืม
ดวงใครดวงมันเลยในหนึ่งแผ่น
ค่ะ
อ่า
ในหนึ่งแผ่น อันในครั้งที่หนึ่งก็คือให้คุณไปจุดไปเผาเนี่ยในวันที่
เผา 14
14 ตุลาคม
อ่า ครับ
ในวันนั้นจะมีปรากฏการณ์ราหูอมพระอาทิตย์
พระอาทิตย์อืม
อันนี้นี่เราให้เช่ากระดาษสุริยันจันทรา
เช่ากระดาษไปทำพิธีเอง
แผ่นละ 1,000 บาท
แผ่นละ1,000 บาทครับ
แผ่นละ 1,000 บาทให้คุณไปเผากันเอาเอง
อืม อืม
ไม่ต้องเตรียมของไหว้ใดๆทั้งสิ้นไม่ต้องไปเตรียมของไหว้ราหูไม่ต้องไปเรื่องมากจุดธูปไม่ต้องทำอะไรเลยหยิบ
อืม
แค่เผาอย่างเดียวตามเวลาที่อาจารย์บอกวันเวลา
กระดาษ ตามเวลาที่บอก
วันเวลาที่บอก
โดยหยิบกระดาษขึ้นมานึกถึงราหูพอ
อืมพอ
แค่นั้นเองถ้าคุณจุดถ้าคุณเผาในช่วงเวลากลางวันก็นึกถึงราหูกำลังอมพระอาทิตย์
วันนั้นกำลังเผาต้องพกราหูอาจารย์ด้วยไหมอาจารย์
ถ้ามีก็พก
จำเป็นไหม ต้องพกไหม
ถ้ามีก็พกไว้
อ่ามีพกไว้
ถ้ามีก็พกไว้ได้ไม่มีก็ไม่เป็นไร
อืมอืม
ไม่มีก็ไม่เป็นไรแต่บอกเลยว่า ราหูมันตระสยามเนี่ยใครมีควรต้องรีบเอามาพกนะช่วงเวลานี้นะ
อืม
อืม
ต้องรีบเอามาพกเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลาของราหูแล้ว
อืม อืมช่วงเวลาของราหู
คุณอาจจะ เสียดายนะไอ้อันที่มาจากวันที่เท่าไหร่เนี่ย
ที่เจ็ด ที่เจ็ด
วันที่7ใช่ไหม
เจ็ดตุลา
ราหูอมวันที่14ใช่ไหม
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยปรากฏการณ์เลข1221เนี่ย มันจะเกิดในช่วงเวลาเนี่ย
อ๋อ เลขราหู
ใช่1221
1221
1221แล้วในการที่มันอยู่ในราศีเนี่ยมันจะคู่กับดาวเสาร์
ดาวเสาร์เลขอะไร
ก็คือเลข
ดาวเสาร์เลขเจ็ด
เลขเจ็ด
7 มันจะคู่กับเลข 7และราหูเนี่ยในตัวมันเองถ้ามันรวมมันจริงๆมันเต็มตัว
วันที่เลขหนึ่งใช่
ตัวท่อนล่างของมันเนี่ยถูกตัดไปเป็นมฤตยู
อ๋อเป็นมฤตยูที่
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
บอกว่ามฤตยู
ในราศีไหนเนี่ยก็แล้วแต่ถ้ามีอมพระอาทิตย์กับพระจันทร์ด้วยกันก็เชื่อว่ามันจะมาต่อกัน
มันจะต่อกัน
อ๋อ
มันจะมาต่อกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเลขที่เป็นมงคลณช่วงเวลานี้ในเรื่องสายเทาๆเนี่ยก็คือ12 แล้วก็
อ่า หนึ่งสอง
สองหนึ่ง
7แล้วก็0
หนึ่งสองเจ็ดแล้วก็ศูนย์
เนี่ยก็คืออยู่ในช่วงนี้แหละ
หนึ่งสองก็ที่ออกไปแล้วเนี่ยนะ
12แล้วก็7แล้วก็0มี4ตัว
เอาสี่ตัว
มี 12 7 0หมุนดู
หมุนหมุนเอาแล้วกัน หมุนหมุนดู
เสียดายนะมัน
เออไม่ทัน
ไม่ทันใช่ไหม นั่นแหละแต่ก็ถือไม่ทันวันที่ 1 ไม่ทันแต่ว่าวันที่16กับวันที่ 1 พฤศจิกา
ยังทัน16 อยู่ ซับเอาที่หนึ่งที ใช่ใช่
ใช่ไหมมันจะมีสองช่วงนี้เป็นช่วงที่ราหูมีพลังรุนแรงแต่กูว่าออกวันที่1ตุลา1ตุลานี่น่าจะเป็น
ราหูอืม ครับ
จากฟังคิดกูนะกูว่าน่าจะเป็น172
ก็ออกไปก่อนอาจารย์
เนี่ยน่าจะเป็น172
อย่าเพิ่งออกเลยออกไปหาว่าเราอัดหลัง
เออใช่
ทั้งที่เราอัดก่อน
ใช่
เดี๋ยวหาว่าเราเมคอีกเนี่ยเรา
นั่นแหละก็ลองดู
นั่น เออ
หรืออย่างนี้ก็ได้ แหมโชว์นาฬิกา
น่าจะดูวันที่ไง
ไม่อย่างนี้
<laughs>
ตัดคลิป
มึงเอาเฉพาะไฮไลท์นี้
ไฮไลท์เล็กๆใช่ขึ้น
คลิปสั้นเนี่ย
ไปใ
ก่อนเลย
ลงก่อนเลย
ส่ลงก่อนเร็วๆนี้ก็ได้
เออลงคลิปสั้นนี้ก่อนเลย
อืม
นั่นแหละว่า เลขมงคลตอนอาจารย์แขกให้
เออใช่ใช่เดี๋ยวจะหาว่าออก
รายการ กับช่วงปรากฏการณ์ราหู
เออเดี๋ยวออกปุ๊บไอ้มันตัดตอนหลังอีกแยะ
น่ากูว่าน่าจะหนึ่งเพราะว่ามันถูกขั้นด้วยดาวเสาร์ มันถูกเข้าด้วยดาวเสาร์มันน่าจะเป็น172 หรือ
อืม
271
อื
072อะไรอย่างเงี้ย
มอืมอืมอืม
หรือ102อะไรแบบเนี้ย
อืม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 
มันจะถูกขั้นด้วยลักษณะแบบนี้
ก็สี่ตัววนๆเอาที่อาจารย์บอก
วนเอา
สี่ตัวที่อาจารย์ให้ไป
สองตัวสองตัวสามตัวออกเลขอะไรนี้แนวนี้หนึ่ง
ถ้าอาจารย์บอกวนๆเอาสี่ตัวมีหนึ่งมีสองมีศูนย์มีเจ็ด
ใช่นี่คือกับปรากฏการณ์ดาวจริงบนท้องฟ้า
ครับ
กับสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นในเชิงวิญญาณ
อืม
และราหูเนี่ยเป็นดาวมัวเมาเป็นดาวโชคล็อตใหญ่
ดาว ดาวมัวเมาเลยอาจารย์
เป็นดาวมัวเมาแล้วก็เป็นดาวโชคล็อตใหญ่ใคร
อืม
ดาวละใครที่ราหูทับราศีส่วนใหญ่ถูกรางวัลที่หนึ่งหมด
เอ้าเหรออาจารย์
ถูกรางวัลที่หนึ่ง
อ๋อที่ถูกรางวัลที่หนึ่งคือราหูทับราศีเหรอ
ใช่ ถ้าดวงไม่ทับก็คือทิศทางบ้านทับเรา
อ่า
ทับช่วงเวลาของเรา
ชิบหายแล้วกูจะถูกรางวัลที่หนึ่งกับช่วงนี้แหละ
นั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย ใครที่ ตามรายการมันตระสยามเนี่ยก็อย่าพลาดในช่วงพิธีกรรมนี้